Hello.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Zadistix แล้วกับพบในเกม Clash of Clans กันต่อนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเซตปล้นบ้าน แปด แบบ ทรี in วัน นะครับ ใช้ได้ทั้งปล้น ตีวอลแล้วก็ปีนเกลียวตีบ้าน เก้า เลยนะครับ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีอยู่ใต้คลิปนะครับ ผมจะสุ่มแจก Gold Tier หนึ่งผู้โชคดีใครก็ตามที่มาคอมเมนต์ไลค์แล้วก็แชร์นะครับ พบกันได้บน YouTube นะครับ ถ่ายทอดสดทุกวัน หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับท่านใดกำลังมองหาตัวจำลอง Android ที่ดีและเร็วที่สุดนะครับ นี่เลย แอล ดี Player นะครับ เล่นบนมือถือถนัดแต่เล่นบนคอมนะครับ ป้องกันแบตเสื่อมแล้วก็ทัชสกรีนเสียนะครับ ตัวนี้ caster สายมือถือหลายท่านก็ใช้เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญก็คือมันโหลดฟรีนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเช่นกัน เรามาดูเซตทหารที่ดีที่สุดของบ้าน แปด กันนะครับ ในเซตจะประกอบไปด้วยระเบิด หก ตัว พ่อมด เก้า เป็กก้า สอง ขวาน เก้า และโกเลม หนึ่ง นะครับ น้ำยาฮิว หนึ่ง ม่วง สอง พิษ หนึ่ง นะครับ ในแคนให้ขอเป็นเป็กก้ากับยาแช่นะครับ ยาพิษเอาไว้ฆ่ากับดักโครงกระดูกกับทหารแคลนนะครับ ยาแช่เอาไว้แช่ทหารแคลนกับคิงนะครับ บ้าน แปด มีแค่คิง ความจุบ้าน แปด สูงสุดนะครับ ในแคนคือ ยี่สิบห้า ขอได้เป็กก้านะครับ หลายคนนะครับยังคงเล่นหมูกับมังกรมาจากบ้าน เจ็ด นะครับ เพราะว่าบ้าน เจ็ด เราได้หมูกับมังกรเป็นครั้งแรกนะครับ บ้าน แปด เราได้โกเลม เป็กก้า ขวานนะครับ พยายามเล่น สาม ตัวนี้ โกเลมกับเป็กก้านะครับ ถูกสปริงดีดไม่ตายนะครับ แนะนำให้ใช้ ถ้าเราเล่นหมูนะครับ บ้าน แปด เราได้ระเบิดลูกใหญ่มาอีกถังหนึ่งนะครับ รวมเป็น สาม ถัง บ้าน เจ็ด มีแค่ สอง ถังนะครับ และบ้าน เจ็ด นะครับ มีลูกโป่งดำแค่ลูกเดียว บ้าน แปด มี สอง ลูกแล้ว ก็ไม่แนะนำให้เล่นมังกรด้วยนะครับ เพราะว่าฐานได้กำแพงมากขึ้น ฐานก็หนาขึ้นนะครับ แล้วเซตนี้ตียังไง เราไปดูกันนะครับ เจอแล้วนะครับ บ้าน แปด แปดแสนสอง เจ็ดแสนห้า แล้วก็ สองพันเก้า นะครับ เซตนี้นะครับ เราตีทรงไหนก็ได้นะครับนะ อันนี้กำแพง แปด ตัน มีคิงด้วย เราต้องดูว่าตรงไหนเว้นเยอะแล้วมีกับดักเยอะนะครับ เห็นฝั่งนี้ไหมครับ ฝั่งนี้หลุมศพเต็มไปหมดเลย เพราะคนนิยมเข้าฝั่งนี้นะครับ มันเว้นน้อยเห็นไหมครับ ตรงนี้เว้นแค่สามช่องเองก็คงมีแค่ระเบิดลูกเล็กกับสปริง เราปล่อยโกเลมไปก่อนนะครับ จากนั้นเป็กก้าซ้ายกับขวานะครับ เราให้พ่อมดช่วยกันตัดจะได้เป็กก้านะครับ ใช้งานช้าลงนะครับเราปล่อยระเบิดสองตัวเข้ากำแพงแปดได้ นั่นแหละครับ เป็กก้าเข้าในตัวหนึ่งปล่อยเป็กก้าออกนอกตัวหนึ่งได้เลยนะครับนะ พยายามอย่าให้ขวานกับเป็กก้าตายหมดนะครับ โกเลมตายได้ คิงตายได้นะครับ ผมปล่อยคิงกันเลยแล้วกันนะครับ นี่แหละ ถึงใจกลางปั๊บนะครับ ปายาม่วงเลย นั่นแหละ พังเซตนี้เสร็จมันจะเข้าข้างในให้ผมนะครับ เข้าเลย ผมปาเผื่อแล้วเร็ว เข้าแหละ นั่นแหละ เรียบร้อย คิงตายเรียบร้อยแล้วครับ ผมปายาม่วงตรงนี้อีกขวดหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขวานมันจะวิ่งไปนั่นแหละ ระเบิดครับ อ่า ตรงนี้ปาฮิวเลยครับ ขวานจะตายแล้วนะครับ ปล่อยพ่อมดตรงนี้อีกตัว อ่า ปล่อยพ่อมดตรงนี้อีกสักตัวก็ได้ ผมปล่อยระเบิดตรงนี้แล้วกันนะครับ เพื่อหาทางออกนะครับ ให้มันหาทางออก อันนี้โชคดีตรงไม่มีทหารเฝ้าแคนเห็นไหมครับ เป็กก้าสามตัวเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลย นั่นแหละ ผมขอเปลี่ยนเป้าหมายก่อนนะ ผมขอเปลี่ยนเป้าหมายก่อนนะครับ นั่นแหละ เรียบร้อยครับ ปืนคู่ คิงเหลือไม้ตาย โกเลมยังไม่ตาย เป็กก้าเหลือทั้งสามตัว ผมเปิดไม้ตายคิงก่อนนะครับ ผมปาระเบิดเพื่อเปิดทางออกตรงนี้ นั่นแหละครับ มีทางเข้าแล้ว เราต้องการทางออกนะครับ ยิงเป็กก้า นั่นแหละ อย่ายิงพ่อมด ยิงเป็กก้า เรียบร้อยครับ โกเลมเอามาตัวเดียว ยังไม่ตายเลยนะครับ ขนาดผมปล่อยให้มันตาย นั่นแหละ ยาพิษ โชคดี ไม่มีทหารแคนนะครับ ปาทิ้งไปเลยครับ ต่อให้เป็กก้าเลเวลสิบสามตายนะครับ บ้านสิบสามไม่ใช่เลเวลสิบสามนะครับ เราก็ยังมีเป็กก้าเหลือตั้งสองตัว เก้าสิบเก้า นะครับ หนึ่งร้อย นะครับ นี่เลยนะครับ โกเลมหนึ่ง เป็กก้าสอง พ่อมดเก้า ระเบิดหก ขวานเก้านะครับ มีคิงและขอเป็กก้ามานะครับ เรามียาพิษ แต่เราไม่เจอทหารแคน ก็ค่าแย่หน่อยนะครับ เพราะเราเจอทหารแคนแบบว่าเขาเอาเป็กก้าเลเวลตันมาเฝ้าเช่นกันนะครับ แปดแสนสอง เจ็ดแสนห้า สองพันเก้า เรามาเปลี่ยนน้ำยาเซตต่อไปนะครับ แต่ทหารก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เราเปลี่ยนแค่น้ำยาเท่านั้น จากเดิมเรามีฮิวหนึ่งม่วงสองนะครับ เราเปลี่ยนเป็นฮิวหนึ่งม่วงหนึ่งนะครับ ลบม่วงไปขวดหนึ่งและสร้างเป็นดินไหวสามขวด ขอดินไหวเพื่อนอีกขวดหนึ่งนะครับ เซตนี้เราตีบ้านเก้าได้เลยนะครับ ให้กำแพงสิบก็ตีได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน มาแล้วครับ บ้านเก้า เจ็ดแสนหนึ่งพัน แปดแสนสอง นะครับ กำแพงแปดปนเจ็ด แต่เขามี X-Bow Level สอง นะครับ อันนี้โชคดีอีกแล้วครับ ไม่มีทหารแคน ถ้ามีทหารแคนนะครับ ผมต้องใช้พ่อมดแล้วปายาม่วงนะครับ เพื่อให้เร่งฆ่านะครับ เพราะว่าบ้านเก้ามันมีมังกรไฟฟ้าได้นะครับ โอเค ควีนอยู่ด้านบนเราสามารถเข้าได้จากด้านนี้นะครับ เนี่ย ด้านนี้มีหลุมศพเยอะเห็นไหมครับ คนชอบเข้าด้านนี้กัน ผมปาเปิดตรงนี้แล้วกันนะครับ นั่นแหละ ไม่ต้องนับครับ อย่าเร่งสิ นั่นแหละ เป็กก้า ซ้ายขวาครับ พ่อมดตามหลังครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับ เราเป็กก้าเข้าตรงนี้ก็ได้ เป็กก้าหรือว่าตันให้มันไปฆ่าควีนนะครับ ผมเปิดตรงนี้ก็เปิดตรงนี้เลยครับ เข้าแม่งสองฝั่งเลย อ่ะ คิงตรงนี้ก็เข้าได้นะครับ สองตัวเข้าไปเลยครับ พ่อมด หนึ่ง สอง ขวานสักตัวหนึ่งสองตัว อ่ะ ตรงนี้นะครับ มันเข้ามาแล้ว มันเข้าได้แล้วนะครับ คิงจะตายแล้ว ผมไม่สนคิงจริงๆนะครับ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วขวานกระจัดกระจายนิดนึง ไม่เป็นไรครับนะ ยังสบายดีอยู่ อันนี้ยังสบายดีอยู่นะครับ เป็กก้าแทงให้ เป็กก้าแทงให้ครับ อย่ายิงขวานสิ ยิงโกเลมสิ เราต้องปล่อยช้ากว่านี้ เพราะว่าขวานวิ่งนำหน้าโกเลมนะครับ มันก็เลยนำไปตาย นี่แหละนะครับ ของจริงตีกำแพงเก้ากำแพงสิบได้เลยนะครับ เพราะเราเอาดินไหวมา ยังไงสี่ขวดกำแพงก็แตกหมดนะครับ วิ่งเลยไปเลย วิ่งเลยไปเลย ฆ่าคิงไปเลยครับ ผมไม่สน มีพ่อมดเดินออกข้างนอกให้สองตัวนะครับตอนนี้มันออกนอกให้แล้วผมได้น้ำม่วงสามถังนี้บอกเลยสะใจแล้วครับนะ นั่นแหละ พ่นไฟไม่ทันครับตายก่อนอย่านำหน้าสิพ่อมดมึงนำมึงอย่านำโกเลมสิตายเหลือพ่อมดสองเหลือเปก้าสองครับ นี่แหละ ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้านแปดที่บ้านเก้าไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมปล่อยให้มันหมดเวลาแล้วกันดูซิว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โกเลมยังไม่แตกเปก้าเหลือสอง เปก้าตัวใหญ่สาหัสเปก้าตัวเล็กใกล้ตายละ เลือดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับก็น่าจะได้ประมาณ เก้าสิบหก เก้าสิบห้า เก้าสิบหก ครับนะ ถ้ามันเข้าได้นะครับ อีกทีนึง ไม่ได้ครับ เก้าสิบสี่ นะครับ นี่แหละ บ้านแปดตีบ้านเก้านะครับ เจ็ดแสนหนึ่งพัน แปดแสนสอง สองพันห้า นะครับอันนี้คือเราตีบ้านเก้าที่กำแพงเป็นเก้ากับกำแพงสิบได้เพราะว่าเรามีดินไหวสี่ขวดพอดีนะครับก็เลยแตกได้ทุกกำแพงนะครับ อันต่อมานะครับเราจะเปลี่ยนน้ำยาอ้าว quest เสร็จนะครับพี่ทำ quest อะไรเสร็จเนี่ย ใช้ขวานนี่ไงตอนนี้มี quest อยู่เหมือนกันนะครับหมดภายในสามสิบเอ็ดนาทีทำเสร็จพอดีนะครับ สี่ร้อย อี เอ็กซ์ พี กับยาเร่งผลิตนะครับเซตต่อไปเราก็เปลี่ยนแค่น้ำยาเหมือนเดิมนะครับจากน้ำยาของเดิมสองเซตที่แล้วนะครับอันแรกก็คือฮิวหนึ่งม่วงสองแล้วก็ยาพิษนะครับอันที่สองก็คือฮิวหนึ่งม่วงหนึ่งแล้วก็ดินไหวอันที่สามนะครับเอาไปเลยยาม่วงสามขวดนะครับเซตนี้ก็คือเราเน้นทำลายอย่างเร็วเลยนะครับในแคนได้ขอเป็นครั้งคราวนะครับเซตนี้เราใช้ตีวอลได้มันจะตีเร็วมากๆนะครับเร็วขนาดไหนเราไปดูกันนะครับ เจอแล้วนะครับบ้านเก้าอีกแล้วบ้านเก้าวันนี้เขาจัดกว้างมากๆเดี๋ยวเราลองใช้เซตบ้านแปดในการตีดูนะครับเขามีคิงเขามีควีนอันนี้คือผมต้องตัดและรีบเข้าไปดีนะครับที่เรามียาม่วงตั้งสามขวดหวังว่าเขาไม่ได้เอามังกรไฟฟ้าเข้าแคนนะครับเป็นแคนมาเลเซียเข้าตรงนี้ดีกว่าครับนะแล้วผมปล่อยค้างคาวตามทีหลังไปก้านะครับหนึ่งกับสองช่วยออกซ้ายขวาหนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับแล้วก็หนึ่ง สองนั่นแหละครับให้ไปก้าเข้าข้างล่างไป เราปล่อยไปก้านะครับเลเวลสูงตามตรงนี้นะครับเราก็ปล่อยพ่อมดหนึ่ง สอง สามตามหลังไปก้าหนึ่ง สอง สามแบบนี้ไปเลยนะครับ เอาคิงเดินตามตรงนี้ก็ได้ครับ ให้มันตัดกันไปก่อนให้มันตัดกันไปก่อนนะครับ เสียเปก้าเลเวลน้อยได้อย่าเสียเปก้าเลเวลเยอะนะครับ อันนี้ตีกว้างพอสมควรเลยอ่านั่นแหละแล้วขวานมันจะเข้าข้างในให้ดูนะครับ โกเลมแทงให้อยู่ โกเลมแทงให้อยู่ครับ วกกลับเข้าไป วกกลับเข้าไป นั่นแหละขวาน วกกลับเข้าไป ไอ้ขวดหนึ่งตรงนี้ครับ ขวานเข้าให้แล้ว ขวานเข้าให้แล้ว เรียบร้อย นั่นแหละ บ้านแปดตีเก้าอีกแล้วท่านผู้ชม เอ็กโบ หมดเกลี้ยงครับ เปิดไม้ตายเลย อ่ะ เข้าป้อมพ่อมดหันไปหาโกเลมแล้วปล่อยทั้งข่าวเลยครับ จบ ตัดได้กำลังดีเลยนะครับ ถ้าเป็กก้าที่เราขอมาจากในแคนเลเวลบ้านเก้าเอ้ยบ้านแปดบ้านเก้าก็น่าจะเดินได้นานพอสมควรนะครับ หลายคนชอบเล่นเป็กก้าแบบรวดเดียวเลย หกเจ็ด ตัว ผมไม่แนะนำนะครับ มันช้านะ นี่เลยนะครับ ยาม่วงสามขวด ใช้ประสิทธิภาพได้พอดี ไม่มีทหารแคน ถ้ามีทหารแคนง่ายๆครับ ผมปายาพิษใช่ไหมครับ เราปล่อยพ่อมดสักสี่ตัวปายาม่วงขวดหนึ่งเลยตั้งสองขวด ฆ่ามังกรไฟฟ้าทันนะครับ แปดตีเก้านะครับ แปดแสนหก สามแสนหนึ่ง สองพันสอง นะครับ ก็ตีมาสามครั้งล่อไปสองล้านกว่านะครับ เกือบสามล้าน เปลี่ยนแค่น้ำยานะครับ น้ำม่วงสามขวดนี่เลยนะครับ เหมาะกับตีฐานแปดที่เขาชอบแบ่งเป็นช่องๆหลายๆช่องนะครับ แบบว่าจะฐานดาวหกแฉก ดาวแปดแฉก หรือไม่เป็นทรงโดรนหรือคริสตัลก็ได้เช่นกันนะครับ ผมเคยเห็นบ้านแปดหลายคนชอบเล่นเซตนี้นะครับ เป็กก้าล้วน อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ เป็กก้าจริงอยู่ว่ามันอึดแล้วก็ตีแรงมากๆ แต่มันช้านะครับ ถ้าเราปล่อยเป็กก้าไปหนึ่งตัวกับขวานหนึ่งตัว ลงยาม่วงให้พร้อมกันนะครับ คิดว่าใครทำลายเร็วกว่ากัน เป็กก้าต้องเดินไปตีทีละป้อมนะครับ ขวานวิ่งไปปั๊บหมุนติ้วทีเดียวป้อมแตก สองสาม ป้อมเลยนะครับ เก็บ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในไม่กี่วินาที สังเกตในคลิปไหมครับ ผมจะปล่อยเป็กก้าออกนอกซ้ายกับขวานะครับ แล้วก็เข้าข้างในหนึ่งตัวตัวในแคลนนะครับ เดินนำหน้าเพื่อแทงป้อมให้พ่อมดนะครับ คือมันต้องแบ่งกันตีอย่าแย่งกันตีนะครับ ถ้าเราปล่อยเป็กก้าซ้อนกันยืนซ้อนกันครับ สองสาม ตัวแล้วแย่งตีป้อมเดียวกัน อันนี้ช้ามากนะครับ กว่ามันจะง้าง กว่ามันจะเดินนะครับ จะเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทันเอานะครับ ใครที่อยู่บ้านแปดก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ปล้นง่ายขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมผมสุ่มแจก Gold Tier ใครก็ตามที่มาคอมเมนต์ ไลค์ แล้วก็แชร์นะครับ ทุกคลิป Clash of Clans ที่ผมลง สามารถพบกันได้บน YouTube นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปของทุกวันเลยนะครับ หมดแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครอยากรู้ว่าบ้านตัวเองต้องอยู่ถ้วยเท่าไหร่นะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ด้านบน ใครอยากรู้เซตปล้นบ้านเก้าแบบ ทรี in วัน นะครับ คลิกได้เลยลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ